นายพรานเพิ่นไปกวด หมูป่า เอาตัวเลนโดดลงมานี่พี่น้อง ไหลไปทางพุ่นละ โอ้ได้แล้วได้แล้ว
อ่าล่ะ
คุณ โอ้ย
อ่าครบคือปลาคือบ่คือนั่นแหละ น่าจะจู
ว่าลูกวัวไว้ปิ้งกัน
ยะ
โอ้มันมาแล้วพี่น้อง มันเลนแล้ว นายพรานไปกวดมาแล้ว
พักเกตโดนอีเหล่านี้ หล่นขี่รถแฮะ
เจอมันหมูป่าอยู่เลยพี่น้อง
ลาจูลงป้อมนั่นรู้อย่าง
ไอ้นะอีน่ะชูรุขีดิน่ะชูหลอกขีดิ
นี่น้ำปุ๊กเร่จูลงทีนี้
ชูในชูหลอกหินลดไอ้ตาโต
ยำ
ช่วยเดี๋ยวนี้นะงงงามนี่เนี่ย
อาหารการกิน
ลง
ให้เจ้าดินเจ้าดอนกินก่อนแม่สู้
งามนี่เนี่ย
มันมานะเด้
มิดอ้วยเนี่ย
อ
นั่นล้น
กลางมองนี่พี่น้องได้นก ในผ่านกลางมองนี่ ขวก ได้ของกินเที่ยงแล้ว
นกทิ้งอี จับเนาะ
มัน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 ไป
ครุนะพี่น้อง เอ้ย เหลียงสิงโตเอ้ย
กำลังไปโฮกำลังไปโฮ เข้าป่าเข้าป่าอีกแล้วมันนี่นะพี่น้อง หาหมูป่ามันนี่นะ ไหลหมูป่าเฮาหมูป่ามันนี่
กับเนียง กับที่ตาย ปอกัน ยามท้องรุนที่สุด
แต่หอยตัวฟาน มันมีหมูป่าเลย เห็นหอยหมูป่า เดี๋ยวหอยตกปลา
ไม่เอาให้กันเลย ตูกูมากุ้งอะไรกัน
เสียดโอ้ ดื่มน้ำ
นี่คลิปนี้
ดื่มน้ำดื่มในก่อนพักกันก่อน ให้นายพรานเพิ่นไปกวดก่อนพี่น้องเบิ่ง บนหมูป่าอยู่ก่อน โอ้น้ำธรรมศาสตร์สดเลย ดื่มเลยนะแบบนี้ เมื่อกี้จับถูเอวเมื่อดอ
สะอาดบ่ตู้นั่นน่ะ
โอ้สะอาดหลาย น้ำธรรมศาสตร์เด้เนี่ย
สะอาดบ้านเฮาเด้ หาที่หลังมือแล้ววะ
ดูเลย
น้อยลง มาถึงไม่ได้
นายพรานเพิ่นยังไปกวดกัน
เรื่องนี้คือโปรแกรมนี่คือมือในปียงกันแม่
เน่
อาซึกนี่สิ
เพื่อนอยู่ได้ชม
โปรแกรมซื้อไหน เป็นอย่างนี้เลยนะ
ทางเอาไว้ตุนนิ้วนี่ไง
เพนน้ำปุน้องมันโยนโยนนั่นจ้าหังนะ
มันนัดวางเนี่ยนัดนี่ก็
อ่าโอเคนักจับเองเลย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนอะไรคือเรื่องกัน เราควรจะหนึ่งว่า
อ่ะ
เห็นเหมือนหน้าเนาะรวม
มันโทรศัพท์เนี่ยสมมติ
สมมติกลาง
โทรศัพท์มันได้เลยเครื่องพัดเราขาดตัว มันมีตัวตัวมันบัน
เวลายังจะ
ตัวแหลนตัวแหลนตัวแหลนลงมานี่พี่น้อง นายพรานเพิ่นไปกวด หมูป่า เอาตัวแหลนโดดลงมานี่พี่น้อง ให้มาอะไรก่อน
ทุกเรื่องโยกันเลย
ขึ้นต้นไม้ใหญ่ขึ้นแล้ว ลงไปนี่ พอถอยหยอกเห็ดหนาวหนักโคตรอาการเห ขึ้นต้นมันใหญ่ไม่ใหญ่พุ่นนะพี่น้องเขาเขาไปแล้วไปแล้ว
นี่นี่เอามือเนี่ยโอ้โอ้โอ้
เขาจีจับอย่างมือเหนียวอย่างตรงนี้นะอยู่
เยอะนะเพื่อนเลย
เพื่อนเหยียดอยู่หยองมือนี่ ครับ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  เล่นใหญ่เด้ เล่นลง ไม่ผ่านมันว่า เล่นใหญ่ใหญ่ มานี่นะ ไหลไปทางพุ่นละ
นายคลานนะน้องโคตร
น่ะน้องขวดนี่เราแหละ ได้กลิ่นมันนะได้กลิ่นมันนะ
ก็ไหน บ้านร่ำร่ำมา
มา กลิ่นมาแล้วได้กลิ่นมาแล้ว ขึ้นต้นไม้แค่นี้เด้ ได้แล้วได้แล้ว
เออละซอกเพื่อนร้อง อ่าเธอของโกตัวเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
อ่าละ อ่าครบคือบ้าคือพวกคือนะ น่าจะจู
ว่าลูกโว้ยทิ้งกัน
โอ้มันมันแล้วพี่น้อง มันเล่นแล้ว
เนี่ยเอาซอกอย่าลัดมุบร้องนะ
ไปไป
มัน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  สวดมือตัวเย็นนี่นี่ข้อจี้นี่นี่
อ๋ออีบันทีเนี่ยละ
มัน มันเล่นแล้วพี่น้องนี่
ตัดซอกยัดเบี้ยเราเลยนะต้องยัดแค่ผี
ตัวมาเอาอะไรพุ่นนายพานเอาไปกวดหมูปลาเจอพี่น้อง
นะนะขาย ไปกันเลยถูกกันเลย ปลาบาดกันเลยจ้ะ
มันมันแล้วมันมันแล้ว เห็นตัวเลนพี่น้อง อ๋อตัวมาเขาเก่งนี่พี่น้องไล่เลนนะ
งวยจับไปกินนี่
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ยังบ่ได้เจอตัวมูเลยพี่น้อง ได้ตัวแลนก่อน
แต่โดนเลนก่อนมันมาแล้ว นายพรานเพิ่นกวด ยังบ่เห็นหมูป่า
กันอย่าได้ถึง
น้องโลนั่นนะก็มีซ่อนเวีย
สอบเวียนกันถึงอะไร กันติดหลุมเมื่อ กันเมื่อเมื่อ
ไม่เล็กเมื่อเล็กขา
ขา ขา
มีแต่ถ้าลำนับ
แม่มันโดด นายพรานเพิ่นว่าไปเจอมันนี่นี่พี่น้อง โดดลงมาทางพุ่น
นุ่มๆหลัก
ใส่โอ้พุ่นพุ่น พุ่นพุ่น
ความเละ ขับรถไฟเนาะ
กระเตกระเต มันนานแล้ว ได้เขากินแล้ว
อุรุมกว่าไปเชื่อเค้กันนะเชื่ออะไรเอ็ดไม่เชื่อเพื่อนมันจะเป็นปงอยู่มันน่ะดูลั่นอะไร
มัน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 
เอ็ดมันเชื่อเพื่อนมันตามเชื่อ
ดังฟืนดังไฟพักกินเขานี่ครับ เบิ่ง
ครับ ผมกันอุดวาดในอีมู
กิน
เตือนเราพี่น้องสิบสามตัว
กันมูคุณเกาะเลยลกันมูอูเร อุดวาดอ่ะเชื่อไหม ครับมาช้างนะ
โอเค
อ่านปัดกัวแล้ว
ไว้เรื่องสุดท้าย
โอ้ยไปชุดๆรถ
ใหญ่เราก็ดัดยัดที่ไหนหรอ
ยันหนึ่งอีกสัก
โอ้ตำแม่ลัว ละนั่นลูกเลยโคตรทีนี้
อยากครับตอนนี้ละ
โอ้เสียงอยู่เลย
เมื่อ
ขั้นเลยอีกก็รอกมือละ
นายพรานไปกวดมาแล้ว
เกตโดนอีเหล่านี้
ยืดโลนขี่เลยแหละ
เจอมันหมูป่าอยู่เลยพี่น้อง
ไอ้น่ะนี่น่ะชูรุขีดิน่ะชู
นี่น้ำปุกเร่ชูลงทีนี้
ชูในชูลกหินลดไอ้ตาโตเขาหนึ่ง
ไปไหนก็ท่อง
<laughs>
นี่นะคนพร้อม
เห็นน้องเผือ
ผมมันเห็นอยู่มา โดยที่ที่วิ่งในมวยคน หลักหลักอันนี้นึ่งเทนาที่ลำยองได้ พวกหลักนึ่งหมู่คนรอด
nó chôm ní nó mon lên thạc chút chỉ chút mưa này khi tôi thì นั่น โยนั่นลงเหยียดลง
เก่งมาตัวนี้นะ
อ่างกะไหนเหยียดลงไอ้จักลง ยันตาเลี้ยวเลี้ยวไหน
เขาล้อผมมาครับ
จอดดู มากไม่ใช่ล่ะ กลัวเขาปลูกสูนนี้
มาเลยปลาหมูตัวปลาหมู
การการกัน
ครับครับ กาล นับกันจะได้จุดพลาด
ดูน่ารบเรายังขาย
ครับถึงสองกะ
น้ำนัวถึงเอ้ยตัวนึงน่ะมั่วน่ะนี่
นั่นเลย
เออรก ตุเกระนี่ รกตุเกระเป็นน่ะลูกลักมันเครื่องลูกนะ
นี่
ยังน่ะน้องวานนี่ยอมหลับ
ไม่ใช่ยางเมียล่ะ
เรียนมัน
อ้างอ้างกะถูกหลอกนะก็เด็กเล่นนุ่งจิยาโม เห็นรกที่นี่ nó nằm miền nó khủng nó
วางแผนดีๆพี่น้องก่อนจะไป
nó mẹ
วันนี้ไปบ่หลายคนมีเนี่ย
ในโ
สิบห้าสิบหกคนนะ สามเออสิบสามคน
นั่นดูโลนกี่ กลางเหลาหนึ่ง
พุดเราคนนี้มันแค่ยานังนอกร่องนอนนี่ไม่แย่
บรรยากาศดีไหม
สองกวาพวกผู้เห็นมวนจอดเต็มเรือตัวโร
คือว่าที่เราบ้านเราหน้าเต้นแหละนะรอบจอยอยู่ วัง
เนี่ยครึ้มแอร์ลงนวลเชื่องแอร์
อ๋อน่ะเสื่องน่ะแท้เสื่องนี่เสาะจ้ะขาด
ได้สองบนเออไหนนี่คือ
นี่คือเราน่ะ
แล้วผิดผิดว่าเราเรื่องไม่รู้
โอ้เป็นนี่
แต่เมื่อเรานานมาใช้เลย
นั่นมาชา
ว่าอยู่นายมุคนนั่น
การเรียนคุณยูทูบ
ผู้หญิงเอ้ยเขายังสูงมือ
ก็เราแทนหนักโน้ตเนาะแล้วก็หนักขาวก็ หนักคู่หนักหนักบัวได้ขีดคน มองเห็นอย่างนี้ โอ้นั่นเด็ด
Yo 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 luôn ruột là cái lọc bài dướng. Thì sợ nhiệt
ตรงบอกกันสองยืน ดูนี่
ทำพอมือย้อนคือมาหารกมีทะเลาะอา
นำ
โอ้มีตันหนีบ่เถือ
ธรรมดา
ดูที่ลิม เราเลยยังงอ
ปืนรักจะนุ่งก่อน
เราเครื่องนี้
โอ้ยคุก
มามาของน้ำมูมาเนี่ย นี่ของเต็กเนื้อ อันนั้นลูกก็บอกไหนอิดจำมือ
ที่ไหนก็มี
แล้วเงาะนี่นี่ยำมาเจียว นี่ก็ตามผมมาเจียวเลย
ชาได้
บอกครับงับงับงับเป็นมันเรียนนะ
ปิ้งลีดกันเลยตาผักอีน
ปิ้งก็ได้เราเยอะเนาะก็รอนะลีดนะลิงสั้นนะ
กล้าไหม
ลีด
ตาลไม่
ชวมแล้ว
ปิ้งนี้ เป็นหนึ่งนะลีนาดเนาะ
มกในขนมลูกมันเลยเป็นเป็นโต๊ะตามหนึ่งโมงเนาะแต่โทรมาเนี่ย
มันสิตุกนี่แก๊ปเนี่ยแล้วยายจะได้รถแรง
ทำไอ้ไว้เงย มือโคไอ้ปิ้งด้วยเลย
หมวยโคก็ละหมวยโค
ตัวไอ้เมื่อเลยอุ้มเลยเต้นรอบ
จักแล้วนะ
แม่เรื่องอะไรแบบนี้ กระถูกลงเงาะแบบอม
นักหลักเลย
จากแล้ว
เอามา
กู กูชวดตั้ง
ล้ำนี่ผมชวดแต่มาล่าล่าเมียงอ้าวลังกู
พังไอ้โลเรียอยู่คือล่ำเลยฝั่งตุ่มกับเมียง
เลิกลำตะโก
มันดังนี้
นั่นลำนั่นลำตะโกมนี้แล้วงอย ลังกูลำมุโขงตัว
เพื่อชวดลำเนี่ย
ช่วยเดี๋ยวนี้นะงงามนี่
ให้เจ้าดินเจ้าดอนกินก่อนแม่สู้ มันมานะเด้อ
ไหวนี่
ตัวนี้ก็เขาปลาก้อน
เฮียลุยดันเฮีย
เลยยันหนับหลัง
โอ้ลุยทุ่งมันเนี่ย
เติมเกลือเติมเกลือหน่อยนึง
ป้ามือนิ่งนั่นเกลือ
มึงก็ผมมา
เออเจ้าเจ้า
จ้าเป็นเท่าไหร่จ้า
ลายน่ะได้เพิ่มสอง
ขนมมือแจกมาเถอะ
มาเอาปูฟ้าเขาหา
หัวมันเจ้าไอ้นู่นมา
นัดมันซะอยู่เนี่ย
ngoài cái mình thằng
ย้อนนึกถึงมันว่ากินตัวไหนจ้องรอแล้วนี่ฟิล์มมัน
ขนม
เปลี่ยน
Mà năm một lẹ lắm.
น้
Con này nó lẹ.
นี่ดาวอย่าง
Lao cái ruột nó ý nó.
ลุงเสียงไหนครับเนี่ยอู้วะ
ำมันนะลองมัน
เรามาว่ามาไหน
เรา
nào dùng một pin nhiều sắt mà ta là quạt mưa
ยันลบหมอนัดรันนี่ลุงวิ่งมาไอ้ก็โอ้ <laughs> ก็นั่งกักเลยอะไร
ได้อย่างนี้ไม่เลยขาโจ้
ลุงเงินเลยแบบนั้นเบี้ยตัว
เรียกขายผล
ตัง
วิ่งนะร้อนนะ
เนี่ยโยมเนี่ยจับยากธรรมดา
มันแม้นอะไร
หลังเรียบลาบหมา
ได้ปิ้งมันเยอะลง